มีของทางดนตรีพื้น อันนี้ปันลือ
เนี่ยคือมันเป็นเพลงอ่ะ
อืม
อ่ะอันนี้ตอนเกริ่น
เบิ่งแค้นกับแค้นแค้นเสงทางอุบล
อ๋อ
โอยทางอุบลอันนี้นะ
พี่วิวฟังบอกว่ามั่วเสียงแคนก็ไม่ตรงเมโลดี้อะไรก็ไม่รู้พี่วิวฟังอ่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวให้เขาเขามาฟังอีกที
คัน คันคันตาเพิ่นทำงานใดนั่นโอ๊ยเพิ่นฟังแป๊บเดียวหั่นล่ะ
อืม
เย้ผู้สุดทอด
ก็แม่นอยู่ผู้สืบทอดผู้ก็มันก็เพิ่นก็ต้องได้กำกับแม่นบ่ล่ะ
นี่คือดนตรีให้เขาทำให้เหรอ
ใช่ให้อาจารย์ธวัชชัยอุบลธรรมแล้วคราวนี้
โอ้เหรอ
มันมีมันมีเฮาร้องกับอัน กับการล่ำ
เออเน่งเน่งเน่ง
อันนี้เมโลดี้เมโลดี้
มันเอิ่มเพิ่นแบบว่าไหลคือคนไหลงูไปทงไปหน้าซื่อๆนี่
เอาเมโลดี้อ๋อ
ตัวนี้น่ะ
อ๋อ
อืมคนลงทงลงหน้าแล้วเป้าแค้นเล่นเต้นเล่นเต้นนั่น
อันนี้แล้วแล้วแล้วเตรียมแล้วแล้วติ
ยังอันนี้เป็นไกด์
อันนี้แค่เมโลดี้
อ๋อไกด์
แค่เมโลดี้เฉยๆค่ะก็คือตอนแรกหนูไปทำกับเขาว่าแล้วคราวนี้หนูฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคหนูก็เลยไม่เอาก็เลยยกเลิกแล้วก็มาทำกับพี่
อันนี้เป็น guideline ครับ
อืม
เพิ่นเอ็ดมาให้ฟัง
เดี๋ยวมันจะมีท่อนที่แบบเป็นเพลงขึ้นมาเป็นเพลงเหมือนนักร้องเป็นเมโลดี้แบบนักร้องอ่ะมันไม่เหมือนตอนรำอ่ะ
บัดนี
อื้มมันยากตรงนั้นถ้าเป็นเพลงในแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ
เออมัน
คันว่าบัดนี้เขาล่ำมันจะแค่นี้มันก็ต้องต้อยเป็น ตอนไปนำคำล่ำเนี่ย
มาข้างล่างค่ะ
ตอนไปเนี่ย อันนี้มันมีตอน
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวอยากให้ฟังตอนตอน
ฟังเด้อ